โอ้ย โอ้ย นั่งถ่ายเฮ็ดงานพี่น้อง นั่งรอทำงาน ถ่ายคลิป ดีตัวที่ออกมาบ่ต้องนั่งค่ะ ขอบคุณทั้งหกท่านนะจ๊ะเด้อพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ มาเฮ็ดงานนั่งค่ะว่าสิเข้างานต่อพอดี ลูกค้าแคนเซิลบ่มาค่ะนะ ก็เลยสิได้ไปหาเล่นต่อ ชื่อใบบัวชื่อ เฮ้สวัสดีค่ะใบบัว ชื่อโล ชื่ออะไรบอก ชื่อพี่พาค่ะ ขอบคุณนะใบบัว ขอบคุณนะคะที่เข้ามา ชื่อใบบัว ชื่ออะไรบอกบอกด้วย พี่ชื่อพี่พาค่ะ พี่ชื่อพี่พานะ ชื่อพาค่ะ I am my name พา <laughs> Thank you thank you to watching my channel. Thank you very much ใบบัว Thank you thank you. Okay okay Thank you very much. Essen Essen Thank you. <laughs> Thank you ใบบัว Have not สคานไออาเล เฮนวอลุ่มเฮน นั่งกินขนม <laughs> พอดีน้องเขาเสียมาบอกว่า ลูกค้าบ่มาเขานะ ลูกค้าไม่มาเขาเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้ว่าสัตว์ เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้ วันนี้ไม่มา เอาอันนี้ก็ได้ โอ้ซื้อ จะออกทางนี้ป่ะ กวางก็กวางเนาะ <laughs> กวางก็กวางก็สิออกมาทางนี้จะแม่นเนาะโอ้ย เงือดหลาย นั่งอยู่ห่มไม้ เย็นดี ดีนะสิว่าเอา ของออกมาบ่ต้องเข้าไป พอดีจะไปเดินสระน้ำเลยแบบนี้ ไปเล่นสระน้ำเลย กินขนมแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยไป เปรี้ยวไม่หวานเลย เอาทำไมปิดไม่ได้ล่ะทีนี้ ขอบคุณทั้งสองท่านเด้อสามท่านเด้อพี่น้อง โอ้ย จะได้ไปเรียนสวนหย่อมได้บัดนี้ ลูกค้าบ่มาแล้วลูกค้าเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ต่อแล้ว วันนี้พรุ่งนี้ ลูกค้าไม่มาแล้ว ได้บักฮุง เออ ถ้ายาเนี่ยปวดได้บักฮุงหน่วยหนึ่ง บักฮุง หน่วยเขียวๆเขาเอาเสียงไว้ทางในใน บักฮุงมิโกรหน่วยละสามบาท หน่วยน้อยหนึ่ง ผู้เฒ่าเขาเจ้าอันนี้โอ้ย <laughs> โอ้ย เฒ่าสิ่งได้พี่น้องผู้เฒ่าเขาเจ้าขับรถ เฮายังขี่จักรยานอยู่เขาเจ้าขับรถเด้อ เฒ่าสิ่ง โอ้ย ผู้ใดแน่ล่ะนี่สี่ท่าน ฟอร์เทล มิกโอ้ยอ่านบ่ออกเด้อภาษานี่ ภาษาอ่านไม่ออกนะคะ เบิ่งกระโดดไม่ใหญ่อันนี้เราสิออกไปทางใด อยู่หม่องจอดรถพี่น้องบ่รู้ว่ารถเพิ่นสิออกทางใด ไปยืนอยู่นี่เบิ่งซะกันบ่ทันออกไป เบิ่งดูว่า กวางตัวกวางมันสิออกทางใด <laughs> กวางตัวกวางสิออกทางใดสิถ้าเบิ่งก็ดู ออกถึกทางอยู่พี่น้อง รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู พุ่นนะ มีอายุล่ะเด้พุ่นนะ เจ้าขับรถจวดจวดจวด บ่แม่น บี เอ็ม ดับเบิลยู รถอัน ฟาวเว ฟาวเวก็คืออัน วี ดับเบิลยู หม้องจอดรถหลังอัน มิโกพี่น้องมิโกตือระนาด อยู่ใกล้กับร้านหม่องสาวกาฬสินธุ์มาเฮ็ดงานซอยน้องเขาพอดี ลูกค้าโทรมาลูกค้าว่า มื้อนี้บ่มาแล้วว่าซั่น มื้ออื่นว่าซั่นว่า เพิ่นเปลี่ยน อันนี้ก็หมู่บ้านพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ยืนอยู่หม่องอันใต้รถอัน ใต้ฮ่มหม่องจอดรถอันหา ซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่านี่ชื่อว่ามิโก หม่องจอดรถเขาเจ้ามันฮ่มเย็นดีสาวกาฬสินธุ์ก็เลยมาจอด งานบ่มีก็สิได้ไปต่อตัวบัดนี้ งานไม่มีก็จะไปต่อเนาะ ก็ขอบ่ได้เอาแนวมัดอันนี้มา แนวมัดกล่อง เวลาข่อยขี่ไปข่อยก็สิได้เออ ตั้งกล้องไปนำจั่งซี้แหมหมู่เจ้า จั่งซี้บ่หมู่เจ้า ไปสิบ่ เดี๋ยวเด้อ ไปทางนี้ดีกว่าบ่ไปถนนใหญ่ ไปลองขี่รถไปเบิ่งกระดูมันสิเต้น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 บ่มันสิตีบ่ สิพาขี่รถชมวิวเด้อบัดนี้ เอาเอาเบอร์สามพอ ข่อยก็ได้เนาะจะเป็นคัก ไป ออกทางซอยหน่อยๆพี่ละ โอ้ย ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายองค์ มาเด้อสิพาขี่รถเลาะหมู่บ้าน ไปซ่าๆเออไปจั่งซี้ดีกว่า ตอนแรกนั่งท่าว่าสิไปอัน เข้างานต่อว่าซั่นเขาเขียน ไลน์มาบอกว่าพี่บ่มีว่าซั่นมื้ออื่นเด้อว่าซั่นว่า ข้อยก็เลยสิได้ไปมาลำมาลอยเลยบัดนี้ ได้น้ำขวดหนึ่งได้ของกินไปตัวบัดนี้ สิไปนอนเล่นไสอีกละมื้อนี้ข้อย ไปป่าข้าวโพดรึสิไปสวนหย่อม ยังบอกเจ้าของบ่ทันถูกเดะว่าข้อยสิไปไส เอาไปถนนเส้นนี้ละค่อยไป รถก็หลายอยู่เด้เส้นนี้ โอ้ยเขาเฮ็ดถนนข้อยสิไปจั่งใดล่ะนี่ โอ้ย ผิดหวังผิดหวังผิดหวังเขาทำถนน บ่รู้สิไปแบบใดเด้อบัดนี้ ออกไปนี่สิได้บ่ หาหม้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ขี่ซอกแซกก่อนเด้อหมู่เจ้า พาหมู่เจ้าซอกแซกก่อนเด้อไปได้บ่หมู่เจ้าว่า ขี่รถเที่ยวด้วยกันค่ะ อันนี้โบสถ์ ว่าสิไปสวนหย่อม แต่ว่ามันอัน รถ เขาเฮ็ดถนนอันนี้โบสถ์ เข้าไปได้ไหมนี่ นั่งเล่นอยู่โบสถ์สิบ่ดีพี่น้องก็เย็นดีเลย โบสถ์โบสถ์โบสถ์ โจฮันเนสคิดเค โจฮันเนสคิดเค ไปเส้นนี้ แดดดีดีพี่น้องแดดฮ้อน ดีนะที่คอยเอาของออกมาเบิดบ่ต้องเข้าไปอีก คนเมืองนี่เขาเจ้านิยมขี่จักรยาน กันแดดดีๆ เจ้า จักรยานผ่อนคลาย รีแลกซ์นั่นล่ะ สาวกาฬสินธุ์สิไปแคมปิ้งเนาะพี่น้อง ไปแคมปิ้ง มาเด้อมานำกัน ตอนแรกนั่งอันอยู่ มองอันจอดรถซะนี่ วานสิได้เข้างานต่อบัดนี้น้องเขาว่าพี่ บ่มีดอกว่าซั่น เขาเจ้าบ่มาว่าซั่น สิพาไปเบิ่งบักพริก ข้อยเคยซื้อบักพริกมาปลูก ไปเบิ่งอีก ยังบ่บุนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ถนนเส้นนั้นไปบ่ได้มันติด อันนี้กรบกรบกรบ งานกบ เรามีของขายหลายแนว ซ้ำรถบ่คันมาไปนี่ดอกข้อย สิไปเบิ่งบักพริกบักพริกบักพริก ไปโลด ไปโลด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  สิไปเบิ่งบักพริกยังบ่โอ้ยเขาเจ้าเอาหนีเบิดล่ะ บักพริก เจ้าเอาหนีเบิดล่ะพี่น้อง ต้นบักพริกเขาเจ้าเอาหนีเบิดล่ะแต่มื้อนั้นข้อยมาเบิ่งมันประมาณ เป็นอันซุปเปอร์ซุปเปอร์ เป็นหม้องขายของ <laughs> พี่น้องทั้งสี่คนยังอยู่นำกันอยู่บ่ พาขี่จักรยานเนี่ยนี่ อืม เป็นซุปเปอร์ขายของ บาสิมาเบิ่งต้นบักพริกเขาเจ้าเอาหนีเบิดล่ะ บ่มีล่ะ เดี๋ยว กระเป๋าอันนี้เอาไว้นี่ละมั้งคือสิบ่มีคนเอาดอกมั้งเอา สิย่างไปเบิ่งกันบ่ล็อกดอก คือสิบ่มีผู้เอาของสาวกาฬสินธุ์ไปดอก กระถาง โอ้มีต้นบักสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เป็นหมากแล้วด้วย ต้นละจักบาทแล้วนี่ โอ้ยต้นน้อยๆเป็นหมาก <laughs> บักพริกบักพริก บ่รู้ว่าเผ็ดบ่ค่อยเขียนว่า ซีแฟงกัว ต้นน้อยๆเป็นหมากละ ต้นมักสตรอเบอรี่ เป็นหมากดกแล้วพุ่นน่ะสตรอเบอรี่เป็นลูกด้วย ต้นจักบาทบุปีหน้าจังสิมาเสือดอก อันนี้ต้นมะเขือเทศ ต้นผักขี้ข้านปลูกแล้วพี่น้องมันเบิดฤดูกาลละ ต้นผักต้นผัก มันหมดฤดูกาลแล้ว อันนี้เด้บักพริกแหม โอ้ย มันเฒ่าแล้วพี่น้องบักพริก พริกมันแก่หมดแล้วเนี่ย แก่หมดแล้วพริก เขาปล่อยให้มันแก่หมดแล้วอุ๊ย ต้นละจักบาทละไปเนี่ย เขาลดราคายัง ต้นละกี่บาทสี่สิบเปอร์เซ็นต์พะนะ ขายสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นน่ะ หมากดกกากซากอยู่ อันนี้เด็ดเผ็ดป่ะนี่ ป๊าดคือดกคักแต่ต้นนี้จักบาทเบิ่งซีมเบิ่งกัน เผ็ดป่ะ เผ็ด ต้นนี้เผ็ดจักบาทเนาะต้นนี้ อืม ดกคักต้นนี้เป็นตาซื้อ เผ็ดอยู่ เก้าบาท ป๊าดดกคักดกมากเลยอะ สิบ่พังบ่พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์เอาไปจะไม่พรังเหรอต้นละเก้าบาท ดกคักดกแน่ต้นละเก้าบาท พุ่นนะ เป็นสุกี้เลย ต้นละเก้าบาทเก้าบาทพะนะ โอ้ยอยากได้อยู่ แต่ว่า จักสิกลับไปจั่งใด หลาย ดอกไม้ก็หลาย บักพริกเผ็ดอยู่แต่ว่าเผ็ดบ่แห้ง ดอกไม้ก็งามงาม พู้นน่ะ คล้ายๆดอกทานตะวันแต่ว่าบ่แม่น เหมือนดอกทานตะวันแต่บ่ใช่ พ้อต้นบักพริกแต่ว่าบ่กล้าซื้อไปจักไปฮอดบ้านมันสิเหี่ยว แต่ว่าหมากดกคัก ต้นเก้าบาทบ่แพง ดกมากเลยอ่ะ นี่อยากได้เด้อยากได้ อยากได้อยากได้ พู้นน่ะ อันนี้พันธุ์นี่คือสิบ่เผ็ดนี่พันธุ์สีม่วงม่วง อันนี้อันนี้ก็บ่เผ็ดเผ็ดแต่อันนี้ละเผ็ดน้อยนึง เผ็ดบ่หลายนี่ แต่ว่าเป็นจุ่มเลย เดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้พันธุ์นี่สาวกาฬสินธุ์ซื้อไป เนี่ยเขาเจ้าเซาใส่อันนี้ล่ะ เจ้าเซาใส่อัน ให้มันออกดอกออกหมากแล้วเขาเจ้าปล่อยล่ะ น่าเสียดาย น่าเสียดายน่าเสียดายอันนี้ผัก ผักมีสุแนวผัก ต้องมาซื้อต้นน้อยสิล่ะพี่น้องซื้อต้นน้อยไปปลูกมันจังปลูกง่าย ต้นน้อยก็ได้หลายต้นอยู่นี่ แต่ว่าคือสิบ่ซื้อดอกขี้คร้าน บ่ได้เมียเลยแม่สิไปเล่นน้ำอยู่อันนี้ก็ผัก อันนี้ก็ผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วสีม่วง อันนี้ก็ผักกาดแก้วสีม่วงอันนี้ก็กาลาด กาด เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์สิ ไปต่ออยู่พี่น้องเอาผักไปมันก็สิเหี่ยวซั่วฮอดบ้าน ถ้าซื้อไปก็คือเอาไปปลูกเลยจั่งซี้นะ อันซื้อแล้วบ่ได้ไปปลูกมันสิเหี่ยว มันจะเหี่ยวมันจะเหี่ยวมันจะเหี่ยวเบิ่งบักสตรอเบอรี่ เป็นหมากแล้วเรียบร้อย ซื้อไปไว้จักต้นก็น่าหึ ต้นจักบาทบ่นี่แพงอยู่เด้ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งกี่บาทดูสิ ราคาทำไมไม่มี คือบ่บอกราคา เป็นหมากสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ บักพริกยังอยู่พี่น้องสาวกาฬสินธุ์พ้อต้นหนึ่งดกดกแต่ว่าเอาไปนำบ่ได้ ต้นละเก้าเหรียญก็พอซื้ออยู่แต่ว่าเอาไปนำบ่ได้พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์สิไปเล่นน้ำ สิไปเล่นน้ำไปแล้วจ้าบ๊ายบาย